เหมือนเวลาคนถามว่าอกหักทำไง ทุกคนจะเห็นฉัน happy เวลาฉันแบบ มีแฟนหรือไม่มีแฟนก็ตามฉันก็จะ happy กูรักตัวเอง <laughs> กูไม่ได้เกี่ยวกับใคร <laughs> มีใครไม่มีใครกูก็ happy อยู่แล้ว <laughs> แล้วทุกคนก็ จะชอบถามคำถามแบบเรื่องความรักอะไรประมาณนี้ ฉันก็จะให้คำตอบในแบบที่ฉันคิด ฉันก็จะบอกไปว่าเนี่ยก็มองให้มันเป็นว่า เขาอ่ะสูญเสียเราที่เราโคตรจะดีโคตรจะรักเขาเราจะได้รู้สึกว่า เราไม่ได้เสียอะไร
ยังมีคุณค่าเออ
เราไม่ได้เสียอะไร เผื่อเขาจะแบบใจฟูกลับขึ้นมาเป็นปกติได้ แต่การพูดแบบเนี้ย ฉันไม่เข้าใจว่าคือเลเวลคนปกติอ่ะ ไม่สามารถคิดให้มัน คิดเดินออกจากปัญหานี้ได้โดยคำพูดที่ฉันพูดอ่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะ